สวัสดีค่ะ Popklin นะคะ วันนี้เรามาลุยแปลงถั่วเขียวกันอีกแล้วนะคะ
เรามาลุยสวนเรามาลุยสวนคุณดาวนะคะ
นี่ เห็นไหมมันดำแล้วอ่ะ
อะไรดำคะ
เนี่ยถั่วเขียวนะคะ มันดำแล้วนะคะ นี่ ถั่วเขียวนะคะ
เจอกับยาไหม
อยู่นี่นะตรงนี้คุณดาวเขากำลังเก็บถั่วฝักยาวนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ ก็มีบวบนะคะ
เก็บที่เนี่ย
ดอกสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ ต้นบวบนะคะ โอ้มันพองแล้วนะคะ
เริ่มพองแล้วไปเก็บ
ทำไมไม่เก็บกันคะ
ไปเก็บ ไม่มีเวลามาเก็บ
เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ
ไม่มีเวลามาเก็บค่ะ พองเลยค่ะ
อืม โอ้มีฟักทองลูกเล็กแล้วนะคะ
มีหน่อไม้
ทีนี้เรามาหาหน่อไม้นะคะ ก็
หน่อไม้ก็มี
มางัดงัดหน่อไม้นะคะ นี่หน่อไม้ แล้วก็ มาเห็นแปลงถั่วเขียวนะคะ
พี่มันพี่พี่พี่มันมันเหี่ยวก็อย่าเก็บ
อืม
เหี่ยวมันกินไม่ได้
อืม ดำแล้วดำแล้ว มันดำอย่างเงี้ยมันกินได้แล้วนะคะ
ยังมันต้องให้แห้งให้กรอบเลย
อ๋อ ต้องแห้งแล้วกรอบนะคะ
มันก็บีออก
ถึงจะบีออกนะคะ
ถึงจะไปบี้ออกได้
นี่น่าจะเป็นต้นแตงกวานะคะ นี่กำลังตัดบวบแล้วนะคะ
ตัดมาสิ
นี่
เนี่ยมันต้องให้ใหญ่อย่างนี้เนี่ย
ปลาใหญ่อย่างนี้นะคะ ใหญ่อย่างนี้
ตัดเล็กๆกินได้ไง
เออ
เล็กๆกินได้ไงนะคะ ใหญ่
นี่อย่าอย่างนี้นะคะ
ใหญ่ยาวด้วยนะคะ
โอ้นะคะตัวใหญ่ๆ
<laughs> นี่ใหญ่ยาว
ไปเถอะ ไปดีกว่าพี่เอาจอบไปด้วยนะ เฮ้ยแตงกวาใหญ่ยาวอุ้ยตายแล้วไม่เคยเห็นเลยตายแล้วตายแล
ใหญ่ยาวไหมคะ ใหญ่ยาวไหมคะ โอ้ ยใหญ่ยาวโอ้
้ว
ยใหญ่ยาวอะหลังปัก
ตายแล้ว
โชว์สิคะโชว์
อุ้ยตายแล้ว
วัดกันหน้าค่ะ วัดกันหน้าค่ะ
ตายแล้วใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
มันอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
ใหญ่มาก
ไหน
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไหนอะ
เนี่ยค่ะ
ไหนวะ
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยนี่อีก
ฮะใหญ่ยาวนะคะ
ตายแล้วทำไมไม่เห็นนะ นี่
อันนี้จะเล็กกว่านะคะ อันนี้เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ